หมานหมานหมาน มื้อวานนี่ก็หมาน มื้อนี้ก็หมานคือเก่า โอเคท่านผู้ชม บ่โต ได้อยู่ประมาณเกือบโลหนึ่งท่านผู้ชม ใหญ่เลยนี่ได้ เบิ่งในกล้องนี่คือว่าน้อยท่านผู้ชม แต่ว่าเบิ่งตัว สบายดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีพรานผึ้งฝั่งไทยแล้วก็พรานผึ้งฝั่งลาวเนาะ <coughs> สบายดีพรานผึ้งฝั่งอินโดนีเซีย ออกมาหาผึ้งคือเก่าท่านผู้ชม มื้อนี้ตอนสีแลงๆ เนาะ ประมาณ 2 โมงครึ่งหรือว่าประมาณนี้แหละ คิดว่าได้ ยังบ่ได้เบิ่งโมงซ้ำ พอดีไปเวียกท่านผู้ชม ไปเวียกอยู่นอกเมืองเนาะ แล้วมาแล้วก็มาเห็นน้ำ หนองน้ำแคมทางก็เลยแวะเบิ่ง วังหนึ่งนี่เนาะ แล้วก็พอดีเห็นแม่มันลงกินน้ำแล้วก็บินขึ้นพุ้น มันสิ อันเด มันมีกอไม้กระสะอยู่หั่น ไม้ไผ่ป่า พอดีเห็นฮังหนึ่งท่านผู้ชมมื้อนี้ ก็เลยแล่น อ้าว แล่นรถฟ้าวเมือเฮือนเนาะ มาเปลี่ยนเครื่องแล้วก็เอาอุปกรณ์เอาหยังมา สิลองหาเบิ่ง มื้อวานมื้อซืนหั่นได้หลายท่านผู้ชม ได้เจ็ดแปดฮังพู้น แล้วก็เห็นผึ้งอันน่ะใหญ่ฮังหนึ่ง ผึ้งหลวง แล้วก็ได้มิ้มห้าหกฮังนี่แหละ รวมทั้งหมดเห็นเจ็ดฮังเนาะ แต่ว่าสองฮังยังบ่ทันได้เอา มื้อวานมื้อซืนหั่นเนาะ มื้อนี้ก็เห็นแล้วฮังหนึ่งเนาะ ไปท่านผู้ชม ไปเบิ่งนำกันเลย ก็มันฮกแฮงท่านผู้ชม สิได้ถางหนามก่อนเนาะ ขอเวลาถางหนามก่อน อยากถ่ายฮังให้ท่านผู้ชมเบิ่งก็ย้านบ่เห็นเนาะ ต้องถางหนามให้มันแปนก่อน โอเค ไปพ้อกันอยู่พุ้นท่านผู้ชม โทรศัพท์หน่วยนี่ อันน่ะ กันสั่นบ่ดีท่านผู้ชม ย่างไวบ่ได้เนาะ นี่อยู่ก่อนนี่แหละ มิ้ม ฮกขนาดท่านผู้ชม ต้องได้ถางบักหลายๆ หนึ่งเนาะ บ่ง่ายเพื่อสิฮอด เดี๋ยวสิอัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่งตอนถางแล้วเนาะ กันจักถ่ายให้เบิ่งอยู่ แต่ว่ามันย้านมันบ่เห็นนะ ว่ามันฮกแฮงเนาะ ก็มันก่อหนามซ้ำ เบิ่ง บางเทื่อมันเห็นเนาะ คิดว่า ຈັກຊິເຫັນຫຼືບໍ່ທ່ານຜູ້ຊົມ ມັນຮົກເນາະ. ຂ້ອຍຊິຖາງທາງນີ້ບໍ່ ຫຼືຊິຖາງທາງໃດ? ໂອເຄທ່ານຜູ້ຊົມ ຂໍຖາງໜາມກ່ອນເດີ ມັນຮົກເກີນ. ແມ່ມັນອອກມາຮັບຂ້ອຍແລ້ວ. ຖາງແລ້ວລຽບຮ້ອຍທ່ານຜູ້ຊົມ ແຕ່ຍັງບໍ່ທັນຮອດເນາະ. ແຕ່ວ່ານີ້ ທາງມິ້ມນີ້ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອູດຄວັນເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຮັງໃຫຍ່ປັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ ເບິ່ງຫົວນ້ຳເນາະ ຄືຊິງາມຄັກ. ດຽວຂ້ອຍຈະຂໍຖາງອີກຈັກໜ້ອຍທ່ານຜູ້ຊົມ ບັດຊິຕັດຈັ່ງຊິອັບເດດໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງເນາະ. ກໍຊິຕັ້ງກ້ອງໃຫ້ເບິ່ງ ຄັນວ່າມັນມີບ່ອນຕັ້ງເນາະ. ໂອເຄທ່ານຜູ້ຊົມ ຂໍອະນຸຍາດຕັດກ່ອນເດີ. ໂອເຄທ່ານຜູ້ຊົມ ຖາງລຽບຮ້ອຍເນາະ ໃຊ້ເວລາປະມານເກືອບ 20 ນາທີພຸ້ນແຫຼະ. ຖືວ່າອັນນີ້ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເອົາທູບເອົາຫຍັງມາເນາະ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ເຫັນຂີ້ງົວແຫ້ງ ກໍເລີຍເອົາເກັບຂີ້ງົວແຫ້ງມາຈູດເຮັດຄວັນ ຖືວ່າໂອເຄທ່ານຜູ້ຊົມ ໃຊ້ໄດ້ເນາະ ບໍ່ມີມອດ ໃຊ້ໄດ້ ເຖິງຝົນຊິຕົກກໍໃຊ້ໄດ້ ແຕ່ຂີ້ງົວແຫ້ງນີ້ ຖືວ່າທ່ານຜູ້ຊົມທ່ານໃດເບິ່ງຢູ່ກໍເອົາໄປທົດລອງໃຊ້ໄດ້ເນາະ ວິທີນີ້. ຖ້າວ່າເຮົາຢາກເອົາອັນນີ້ໄດ້ເປັນ 10 ຮັງເນາະ ຖ້າເຮົາຢາກຖືໄປນຳຫັ້ນນະ ເຮົາເອົາແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກໍມອດ ບໍ່ຍາກຫຍັງ. ໂອເຄທ່ານຜູ້ຊົມ ຂໍຕັ້ງກ້ອງໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງກ່ອນ. ໂອ້ ຕອດເດີທ່ານຜູ້ຊົມນີ້ ຕອດ ຕອດ ນີ້. ຢ່າລີລາຫຼາຍ ນີ້ແຫຼະ. ຖ້າມັນຕອດ ເຮົາກໍເປົ່າຄວັນໃສ່ອີກທ່ານຜູ້ຊົມ ນີ້ ເພາະວ່າມິ້ມເຜິ້ງມັນຢ້ານຄວັນເນາະ. ຫົວນ້ຳກໍເບິ່ງຄືອັດຕາຄັກຢູ່ໄດ໋ ໂອ້ ອັດຕາຄັກຢູ່ ໄດ້ເລື່ອງຢູ່ໄດ໋ຫົວນ້ຳທ່ານຜູ້ຊົມ. ອ້າວ ຂໍຕັດກ່ອນເດີ. ຄືຍາກແທ້ເນາະ ບ່ອນຕັດນີ້. ໂອ້ຍ ກ້ອງສັ່ນແດ່ເດີທ່ານຜູ້ຊົມ. ຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ ໂທລະສັບກໍມັນກັນສັ່ນບໍ່ດີແນ່ ມາດຕະຖານກັນສັ່ນມັນບໍ່ໄດ້ເລື່ອງປານໃດ.
ยังมีส่วนอยู่ไหน มีมัดส่วนอีกได้ท่านผู้ชม มันก็เก่งของมันคือกัน มันก็ห่วงน้ำเหมือนกันเนาะ มันก็เพื่อสิหามาได้เลย เนาะ บ่ติแล้ว โอ้ ฮังง่ายๆ เด้อ บ่ยอมออกเลยแต่ฮัง เอามีดมาให้ข้อยด้วย โอเคท่านผู้ชม ใส่แผ่นหนึ่งบ่ได้ เราต้องใส่แผ่นสอง เพราะว่ามันปาดออกบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันดึงออกบ่ได้ ฮังมันติดนั่น เบิ่ง คือสิได้บาดนี้ โอเค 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 ท่านผู้ชม ทุก หัวน้ำ หัวน้ำ อ๋อ ทุก อ๋อ ท่านผู้ชม หัวน้ำล้วนๆ นี่ อ๋อ โอ้ต คักคักท่านผู้ชมคักโอ้ โอ้ โหโอ้โห บักใหญ่เลยท่านผู้ชมโอ้ยน้ำเฮียเลย
นางมันเพิ่นบ่ได้เอาเนาะนางมันปะไว้คือเก่า
เสียดายน้ำแตกเลย หัวน้ำมันโอ้ยมันตัดยากท่านผู้ชมน้ำเกาะเนาะ อันนี้ พอสิป้าไว้คือเขาคันคนมาเห็นก็คนคือสิเอาแหละอย่ามัน คอยบ่เอาดอกมันออกยากเนาะเป็นการทำลายมันคือป้าไว้นี่บางทีคนมาเห็นก็ คือว่า มุ้ยไผเอาเนาะ โอเคท่านผู้ชมไปหาห้างใหม่คันเห็นเนาะ คันสิเห็นได้ล่ะ ไปเว้นก็คือสีค่ำๆแล้วไปสิลองหาเลาะหาบางแถวนี้โอเคท่านผู้ชมแล้วเรียบร้อย หัวน้ำ เสียดายเนาะคอยปาดแล้วมันน้ำเกาะหน่อยนึง เกือบมันรุดมือ อ๋อตัว นักมือจุดสั่นเลยนี่ อ๋อตัว คักคัก มานมานมานเมื่อวานนี่ก็มานเมื่อนี้ก็มานคือเก่า โอเคท่านผู้ชมฝากท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็กดติดตามเนาะกด กระดิ่งแจ้งเตือนกด ไลค์เนาะ กดถูกใจกดยังก็ได้ขอแต่ท่านผู้ชมกดเนาะขอแต่จะให้กดออก <laughs> แล้วก็ขอจะให้ กดยกเลิกติดตามเด้อท่านผู้ชม มีอย่างก็ฝากช่องของพรานผึ้งลาวไว้นำท่านผู้ชมนะ ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจจากท่านผู้ชมนี่แหละ เนาะท่านผู้ชม ก็สั่นก็สิไปหาห้างอื่นต่อท่านผู้ชมคันเห็นก็สิอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับบ่เห็นก็สิมาอัปเดตอยู่เฮือนซะ โอเคขอปิดกล้องก่อนเด้อ สบายดีครั้งที่สองท่านผู้ชม เพิ่งอยู่เทิงก่อไผ่พุ่นเนาะ มัน อยู่แบบเอาลำบากขนาดแต่ละก่อท่านผู้ชมเอ้ย อุปสรรค คันมิมอยู่บนกอไผ่ไปนี่ท่านผู้ชมคิดง้อโลด ข่อยผู้หนึงเลยเนาะนี่แหละข่อยจังบ่มักหามิมไปเลยส่วนหลายข่อยมักหาเพิ่งเนาะมันครั้งหนึงมันก็จะคุ้มค่าแน่ อันนี้บ่ได้ออกไกลเนาะก็เลยออกมาหามิมซะกันไปไกลหั่นสิออกหาเพิ่งอยู่ เพราะว่าแถวใกล้ๆนี่ข่อยรู้สึกว่าข่อยกวาดเรียบอะทางแถวใกล้ๆนี่เพิ่งเนาะยังแต่ทางเดียวอยู่บ่อนนั่นแหละหาเห็นกับมิมมือซื่นน่ะเนาะ โอเคท่านผู้ชมขอ ทางน้ำก่อนเนาะเพราะว่ามิมอยู่เทิงพุ่นเนาะมิม มันสิค่ำก่อนแล้วจักหน่อยนี่ โอ้ยมาพอสำคัญท่านผู้ชมเอ้ย นี่ อยู่กลางจอแล้วท่านผู้ชม หางใหญ่ได้หัวน้ำก็ใหญ่เขาเบิ่งแนมเบิ่ง หักข่อยแนมขึ้นไปนั้นเป็นมันเกี่ยมสิลงมาเฮ็ดงานเลยนี่ลึกอีหลี มันสิลงมาต้อนรับเลย โอเคท่านผู้ชม เอาฮังนี่ก็สิพากันเมือบัดนี้ มันค่ำแล้ว บางเทื่อตัดนี่ค่ำเลยเด้อนี่ มันบ่มีเกินแถวนี้ มีเกินใกล้ขึ้นสิไว้อยู่ท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชม ขออนุญาตตัดเด้อ ตัดไม้ไผ่ทางขึ้นก่อน โอเคท่านผู้ชม ขึ้นมาฮอดเทิงเรียบร้อยเนาะ ทางนำขึ้นมา ป๊าด เกือบเป็นชั่วโมงพุ้นบ่จัก พุ้น <laughs> มิมอยู่ทางหน้าข่อยเนาะ มิมนี่ อันนี้กล้องหน้า อันนี้ ป๊า หัวน้ำเต็มคักปานนั้นท่านผู้ชม อ๋อ คักอีหลีมื้อนี้ เอาฮังนี่แล้วก็เมือเลยท่านผู้ชม มันค่ำแล้วเนาะ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ป๊าดโต เสียดายแต่ฮูมันอัดบ่เต็มคักท่านผู้ชม มันมีโตถอดแล้วก็มีเนาะ คือเก่าควันเขาก็ใส่ขี้งัวแห้งเนาะ เอาขี้งัวแห้งงูดใส่แล้วก็ คุ้มค่าอันเดียวนี่ถือไปหมดมื้อก็ได้ท่านผู้ชม นี่ โอเค ฮ้างแล้วเนาะ เบิ่ง นี่เหลือแต่นางอันน่ะพญามัน มันสิใส่นางพญาเนาะ มิมตัวแม่หั่นแหละ ตัวมันสิวางไข่หั่นแหละท่านผู้ชม อันนั้นข่อยสิบ่เอาเนาะ อันนี้ข่อยสิปะไว้คือเก่า เอาแต่หัวน้ำคือเก่า โอเคท่านผู้ชม ขออนุญาตตัดเด้อ ลงไปอัปเดตอยู่ลุ่ม โอเค ลงมาหาลุ่มเรียบร้อยท่านผู้ชม โอ้ย เสียดายมันถอดท่านผู้ชม หัวน้ำมันก็ โอ้ย เสียดายมาทันสองสามมื้อนี่หั่น โอ้ย ป๊าดโต ได้อยู่ประมาณเกือบโลหนึ่งท่านผู้ชม ใหญ่เลยนี่ได้ เบิ่งในกล้องนี่คือว่าน้อยท่านผู้ชม แต่ว่าเบิ่งตัวจริงนี่บักใหญ่เด้ เสียดายนี่ น้ำมันฝ่อแล้วเนาะ โอ้ย แต่ก็ยังมีพอได้ให้เล็มอยู่เนาะ เสียดายมันฝ่อเด้ มันยามัน ได้สองฮังมื้อนี้ มันออกมาค่ำแน่ท่านผู้ชม อ่ะ ได้ส่ำนี้แล้วท่านผู้ชม อัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยเนาะ ถือว่าออกมามื้อนี้ก็พอได้แก้อยู่เนาะ บ่หลุบ ถือว่าโอเคอยู่ ท่านผู้ชมท่านใดเนาะ เข้ามาแล้วก็จั่งใดก็ฝากช่อง ฝากเป็นกำลังแฮงใจ เป็นกำลังใจให้ทางช่องของพรานผึ้งลาวเด้อท่านผู้ชม ฝากท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็กดติดตาม กดไลค์เนาะ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน กิ้ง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  เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของพรานผึ้งลาวลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ โอเคท่านผู้ชม ค่ำแล้วมื้อนี้เนาะ ถือว่ามิมก็เอาไว้อยู่หั่นแล้วเนาะ อยู่ในกระต่าแหละ ก็จั่งใดก็ฝากท่านผู้ชมช่วยเป็นกำลังแฮงใจ กดติดตามเนาะ เข้ามาแล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กิ้ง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  เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของพรานผึ้งลาวลงให้ท่านผู้ชมได้ชมเด้อ พ้อกันใหม่กับพรานเอกในคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ค่ำเลย ลาท่านผู้ชมเมือก่อนเนาะ เมือหานึ่งข้าวนึ่งน้ำ กินข้าวกินน้ำ อาบน้ำอาบใน นอน โอเคท่านผู้ชม พ้อกันใหม่กับพรานเอกในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่า สบายดี